ตอนนี้ช่วงบ่ายค่ะ ตอนนี้บ่ายห้าโมง น้องดีขึ้นแล้วค่ะ กำลังพักผ่อน ตั้งแต่เช้าไม่นอน เพิ่งจะนอน เพิ่งกินอะไรได้นิดหน่อย สามวันดีสี่วันไข้ ก็จริงๆนี่แหละ น้องเป็นวาสนาดีแต่โรคภัยไข้เจ็บเยอะ ดูที่มิมิวอยู่ไหนวันนี้ไม่ได้เล่นกันสักตัวเลย เมื่อจริงๆไม่สบาย บ้านก็จะเงียบ อืมน้องมิมิวอยู่นี่ เพิ่งตื่น มองดูอะไรลูก มองข้างล่างนะ สวยไหม หนูก็โชคดีนะ ที่มาเจอคนใจดี รอดตายอย่างหวุดหวิด มาพร้อมกับ อะไรไม่รู้ เหมือนจะไม่รอด เด็กเดียวเดียวมาถึงมือนายเนาะ ประคบประงมเอา แล้วว่าจะไม่เลี้ยงนะ เดี๋ยวเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็รักเขา เขากลายเป็นแมววาสนาดี พี่น้องทั้งหมดโดนหมากัดตายหมด เหลืออันมิมิวตัวเดียว แล้วก็เป็นองค์หญิง ของบ้านด้วยองค์เล็ก ถึงจะเป็นแมวบ้านๆแต่เขาก็สวยนะ กินของดีนะ สีเขาจะสวย มันเลยแหละ อยากเห็นวันที่มาวันแรกเด้ ไม่รู้ตัวอะไร ตัวเล็กๆ มาพร้อมกับขี้ เต็มเนื้อเต็มตัว อืม แต่ไม่มีมิว อันนี้มาคนแรกเลยของบ้าน มาแบบ เขาจะแม่ มาแบบเขาเลือกเอาใครอยากมา ถ้า มันมีหลายตัวเนาะเขาก็บอกบอกว่าถ้า ตัวไหนจะมาอยู่กับเขาให้เดินมาหาเขา ติ้งติ้งเดินมา ตัวอื่นไม่เดิน ติ้งติ้งเดินมาเขาก็เอาตัวนี้ มีอยู่ห้าตัว ติ้งติ้งเดินมาหาเขา แล้วติ้งติ้งก็เป็นหมาวาสนาดี นุ่นก็วาสนาดี ใครมาอยู่บ้านนี้วาสนาดีหมด ใช่ไหม ใช่ไหมมิวมิวใช่ไหมลูก ใช่ไหม พวกหนูน่ะ ไม่ฟังแม่เลย เก่งแม่ เดี๋ยวไปดูพี่ชาชาซีนอนอยู่ไหนเนี่ย ชาชาวันนี้ก็ไม่นอนทั้งวัน เมื่อพี่เขาไม่สบายเขาก็ไม่นอนนะ ชาชา นอนนอนนะลูก นอนนะ เดี๋ยวก็ถึงเวลา กินอะไรแล้ว นอนสลบ ที่นอนชาชามีเยอะ ไปนอนตรงไหนก็ได้ พี่ก็หลับแล้วแม่พี่ก็หลับแล้ว แต่แม่ทำงานก่อน ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังกำลังใจให้ย่าอบและน้องติ๊งติ๊งน้องมิวมิวน้องชาชาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ